เป็นน้ำปลาแทนอ่ะมันคือ
เออตำบ่ใส่ปลาแดกเนาะ
แซ่บ
แบบแบบคล้ายๆว่าตำไทย
แม่นแต่ว่า
เอาดีๆนะ
ที่เอาแท้เนาะ
เห็นลิ้นไล่บ่ได้กินข้าวจะได้นี่หิวข้าวเนี่ย
ปาดทีโด
โอ้ข้าวเหนียวฮ้อน
ปา ดโถพูดนะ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  มันเป็นลี่อยู่นี่อ่ะหมูนี่ เห็นตัวบ่เห็นเนาะ สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ สามเนาะเพราะว่า สามมื้อสองคืนละมื้อนี้มื้อคืนนอนคืนที่สองเนาะนอนนำกับทีมงานของเราเนาะแต่คำสี่คำแสงคำไหวเนาะอยู่นี่นี่แหละอยู่เฮือนหลังนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าบ่แม่นเช้าแล้วทุกคนสวยละพากันไปลิ้นดึก ยังข้าวเช้ายังบ่ได้กินเลยทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ อ่า สิบสองโมงละ <laughs> สิบสองโมงละละกะมื้อนี้เขาก็เลยว่าสิมาซอกกินข้าวเนาะก็อยู่ทางหน้านี่แหละบ่ได้ยากบ่ได้ไกลเดี๋ยวตัวสิมาตำบักหุ่งก็สิมาชวนทีมงานกินข้าวแล้วก็ล้มกันหน่อยนึงเนาะ นี่ทำความรู้จักกับหลายๆคนเนาะเพราะว่าเราอยู่นี่ก็เริ่มลึงกับเขาเจ้าละ นี่ มื้อนี้มีปิ้งเป็ดนำวะ
ปิ้งปิ้งเม็ด
ตอนสิบห้าพันบ่
แม่นขายธรรมดาเด้อ
ปลาหมึกใหม่เท่าไหร่หั่น
เจ็ดสามไม้ซาว
สามใหม่เศร้า
จ้า
สิเอาปิ้งเป็ดเอาซะนะ มันเป็นส่วนไหนขามันวะ
แม่นแม่นขายกับโผคนเบิดเลย
อืม สิบห้าพันกีบ
โตะนะ แม่น
เดี๋ยวค่อยซีดเออซอยเส้นมะฮุ่งหน่อยเด้อเด้อเดี๋ยวเขาสิตำมะฮุ่งนำ
ได้ได้
เดี๋ยวมื้อนี้สิ โซฝีมือ การตำมะฮุ่งที่ว่ากินบ่ได้ให้ทุกคนกินนำกันเนาะ <laughs> แนวกินกันนี่แหละทุกคนหากินง่ายๆ อันนี้เพิ่นมี แจวสำหรับอ่าน่าจะเป็นแจวส้มกินกับปิ้งเป็ดเนาะ โอ้อันนี้เมนูประจำเนาะ <laughs> อบเป็ดมีทุกมื้อ อันนี้อ้อหมักมี่ อันนี้ แกงปลา อันนี้ ราบเนาะทุกคนเนาะ หาเบิ่งว่าเขาเจ้าสิกินหยังได้เห็นว่าไอ้คำสีว่าอยากกินตัวนี้เมื่อวานนี้ อยากกินตัวนี้ ส้มเปล่าส้มหมู
สมหมูเด้อ
ส้มหมู
โอ้สมงัว
ส้มงัวบ่
เออ
อันเท่าไหร่นี่
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ่
แม่น
โอเคทุกคนถ้าเพิ่นปิ้งเป็ดใกล้สิสุกก่อนแล้วเฮาสิเอิ้นเขาเจ้ามากินข้าวนำเพราะว่า <laughs> ยังบ่มีไผตื่น <laughs> พากันมาดึก
ย่างออก
<laughs> เอาเนาะซัมซาเพิ่นปิ้งเป็ดแล้วเดี๋ยวตัวสิมาเล่าเรื่องให้ฟังทุกคนหน่อยนึง ทุกคนรู้บ่ว่าการที่อยู่ร่วมกันแบบนี้เป็นความฝันของตัวอย่างหนึ่ง <laughs> ที่ตัวอยากจะมีชีวิตช่วงหนึ่งเนาะเพราะว่าอยากอ่านะอยากอยากอยู่เป็นอ่าห้องแถวหรือว่าเป็นอ่านะ อพาร์ตเมนต์หรือหรือว่าเป็นหออิหยังจักอย่างนี่แหละแบบอยู่ร่วมๆกันหลายๆคนเนาะคือสิม่วนอย่างนั้นนะ ที่จริงตัวตัวคิดตัวนี้มาแต่โดนละแต่ว่ามาเวียงแล้วก็ ไปเอามาแม่ก็มาเฮ็ดหอเฮ็ดเรือนอยู่เวียงแล้วก็เลยแบบบ่ได้อยู่ห้องแถวอิหยังประมาณนี้นะ มื้อนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีโอกาสกับชีวิตแบบที่ว่าอยากอยากใช้ลองแบบนี้ลองเบิ่งละถือว่าคักอยู่เลยทุกคนแบบอยู่นำกันหลายคนมันม่วนนะ ม่วนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าทีมงานเราตื่นแล้วก็สิไป เฮ็ดของกินแล้วก็จึงมานั่งกินนำกันทุกคน ว่าได้มาทำความรู้จักเขาเจ้าเพิ่มเติมอีกเนาะเพราะว่ามีเซอรี่เนาะหากก็ออกยามมาก็หาหากว่าได้ลมกันเล็กๆน้อยๆเนาะเมียของไอ้คำใบนะเดี๋ยวจึงสิมาทำความรู้จักกันอีกเนาะเอาเนาะวันนี้ก็ฝนตกแฮงปักเลยที่มาตำบักหุ่งแล้วก็ที่มากินนำเขาเจ้าเนาะ
เออจัดการเองวะนี่
จัดการเองหมดแล้ว
<laughs> สำบายห่านแม่อยู่ข้างเฮือนนี่เนาะ
เอา เอาตำ เอาตำให้หรือตำเรา
เออเอาแบบตามที่ถนัดเลย
ตำกันนะ
เอาตามเวียงจันทน์ตามเวียงจันทน์
ตำเวียงจันทน์มีเว้ย
<laughs> อยากลองกินเบิ่งมาพี่น้อง
ที่จริงมักรู้สึกว่ามักตำมาแบบคล้ายๆ
เอาต้องถามถามอันผู้ที่ตำก่อนเนาะมักมักตำยังโกหมู
รู้สึกว่าหลังๆนี้มักแบบตำบ่ใส่ปลาแดกตำแบบคนไทยนั่น
เออ
ว่ากับที่ใส่แหละมัน
<laughs>
ก็บ่ได้มันรู้สึกว่ามันเป็นอย่างแบบตำใส่น้ำปลานะใส่น้ำปลาแทนแล้วรู้สึกมันแซ่บกว่า
เออตำบ่ใส่ปลาแดกเนาะ แบบแบบคล้ายๆว่าตำไทย
แม่นแต่ว่า
อืม
น้ำปลาเพิ่งเสียเดี๋ยวตำเส้นตำแบบเราๆมาเลย
เดี๋ยวเจ้านายเล่ามาให้ <laughs> ถ้าตำพี่น้องเอ้ย
ฝนกระตก
ฝนตกฝนตกพี่น้องอืมครับสบายดีเด้อพี่น้องคำแสงมันหน้าเนาะมาพบพอกันในช่องน้อง
โอ้ยโยยสองหล่อเที่ยวลาวเนาะ
ตัว สองหล่อเที่ยวลาวเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเช้าเนาะแม่นบ่
แม่นแล้ว
ข้าวเช้าพี่น้องเออข้าวเช้าแต่ว่าตอนนี้น่าจะสิบสองโมงเลยแหละ
ก็ว่าเนี่ย พากันไปตีดนักโทษเมื่อคืนนี้
อืมถ้าบ่าวเตยไปลิ้นหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นเดินทางมาเยี่ยมมายามเนาะแล้วร่วมเทือพี่น้องก็ได้พาน้องไปลิ้นอยู่ตรงนี้แหละปากเซ่เฮานี่แหละเนาะก็ตื่นสวยแน่พี่น้อง
สวยแน่ล่ะสวยเลยนี่ล่ะกูต้องใส่คำว่าแน่หรอกแล้วมีน้ำเปล่าบ่บ่มีอ่ะ
<laughs> สิได้ปลาแดกขึ้นแล้วเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
นี่เอาผ้าอันนี้เออผ้าเรื่อง
นี่เนาะ ไม่เป็นไรเรามากินอันนี้กัน
จัดเลยเนาะปิ้งหั่นกระแมนป่ะฮะปิ้งเป็ดฮะ
เนี่ยคันแซ่บกับ้
โอ
คันว่าแซ่บกับแซ่บคันบ่แซ่บกับแม่นเป็นน้ำเครื่องปรุงเขาเจ้า
<laughs> บ่ยอมอันอันนั้นเสียอันนั้นอีกเนาะ
พอแล้ว
เออโอ้แม่บ่ได้ปิ้งเป็ดขายอีกบ่
ฮะเป็นเป็ดเหรอ
เออ
ปิ้งเป็ดอ่า
เออยังขนาดเป็ด เดี๋ยว
ตอนหนึ่งสิบห้าพันกีบโอ้โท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 
อืม
เรือเป็นเงินบาทก็ที่ประมาณเท่าไหร่วะ
สิบห้าบ่
ห้าสิบบาท
สิบห้าในฮอดบ่ห้าสิบบาทบ่ฮอด
โอ้ก็
อย่างกะเศร้าเนาะ
แหม
เออบอบอ
สิบห้าพันนี่
พันเก้าบาท
ร้อยบาทต่อประมาณสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
เออ
กะที่ตกอยู่ประมาณ
การห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
สี่สิบเนาะ
ประมาณสี่ประมาณสี่สิบ
เออประมาณสี่สิบนี่แหละสี่สิบห้าบาทนะ
โอ้หมองน้ำกันไหนเนาะ เมื่อหน้าผมจะมาขายเด้อ กำลังปลูก กำลังกันแหละกำลังต่องานอยู่ไทยพุ่น
เออ
ไปต่องานไปอยู่ไทยเดี๋ยวกลับจากอ่ะนะทิศใต้นี่ก็ที่กลับเข้าหนองคายแล้วก็ไปเอาต้นหมกนาวที่ว่าเขาซ้ำไว้เดี๋ยวนี้น่าจะ
โอ้ จะมาว่าไปเอ่อเฮ็ดเบียร์ไว้อยู่ใกล้แท้ๆเนาะน้องค่าย
แม่เดี๋ยวนี้น่าจะออกละ
ฝนตกพี่น้องเนาะตกแต่เมื่อคืนนี่พุ่นแหละยังบ่ทันเช้าเทื่อ บ่ว่าน้ำสิท่วมหรือบ่นี่เนาะ
ใช่ก่อยแม่นี่ ใช่ก่อยไหม
ใส่อารมณ์ลูกพูดมาโลด
อืมคือดีวะ
ใส่เอาเออเอาที่เธอสบายใจ
เออ เดี๋ยวเราเบิ่งน้ำล่างดอกใส่โหลดเออ
นี่เนาะ
พวกทีมงานก็จะตื่นแล้วบ่เลยเด้มาเลย
มักรสชาติแบบไหน
แบบรสจัดเลย
จัดวะ
อืม
ถ้าจะเข้ากลางเนาะ
สวัสดีครับสบายดีพี่น้อง โอเคจับแล้ว
เอ้ มันต้องมันต้องบ่พอของนาวแหละ
ว่าแต่ว่าของเรา
ฟ้าฝนตกพี่น้องบางแน่พัฒนา
ตกแต่เมื่อคืนนี่พอได้พี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็
มันน่าตกบางอย่างเลยนะ
ขี้แห้งกับบ่แห้ง มันพ่อแบบพ่อพ่อนั่นแหละค่อยๆแห้งๆค่อยๆแห้งๆเนาะ
เออ
เอ้า
ซิมด้วยคำที
นะ
มะนาวอีกบ่
พอพอพอ
ว่าเอาอีก
เดี๋ยวละ
พอละ
ก็แรงนิดนึง
แรงได้ไหมวะ
อันนี้ลูกของหน้า
มันเค็มแล้วอ่ะ
อืมพอแล้วแม่เอ้ย พอแล้วพอแล้ว
หามาแม่ของหน้าลูก
พอละ
อ้าวของหน้าสวนแม่
เด
ได้แล้วได้แล้ว
เอง
มันเรือเลย
ได้แล้ว
มาตัวชวนนะชวนมาดิ
ของหน้าสวนแม่เอง คนมันโกกันบรรยากาศนี่แหละ
ฝนตกมาในเปียกมาละ
แบบธรรมชาติ
ตอนนี้นี่มือกล่องเปียกเลยนี่พี่น้องเอาไหม
เอ๊ะพอละ ถ่ายข้าวตอนกินเลยเด้อ เจ๊จานนะ
นี่พี่น้อง
ตำหุ้งลอยฟ้าบ่
ย่างเป็ดย่างเป็ด
ที่นี่เหรอ
ตำหุ้งลอยฟ้าบ่
เออ เป็นอะไร เอาดีๆนะ
ที่เอาแค่เนาะ
เอ็ดลินไล่บริกินเขาจะได้ในหิ้วเข่าเนี่ย
โอเค ไปด้วย
ไปลุยพี่น้อง
ต้นกันเลย นี่เนาะเอามา กินปิ้งเป็ด อ่าคือว่าดำคือลือละ หดเนาะเป็ดอันนี้เนาะ แรกๆก็คือว่าใหญ่อยู่หลังๆมันก็หดหด <laughs> เท่าไหร่ที่พอกินเอาส้มเนี่ย เอาส้มหมูให้สองห่อเด้อ อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆนี่นี่มื้อนี้เขาสิมากินส้มหมูนะทุกคนเนาะ
ไม่ใกล้ นี่
โอ้ห่อใหญ่แท้
โอ้ ไหนบ้าวะ
ตำบักหุ่ง
มีตำบักหุ่ง
ห่อละห้าพัน
ตัวโยยตำเองเนาะแล้วก็ทับเป็ดย่างเนาะ แน่
ปาดทีดูปาดดูคุณนะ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 
โอ้ข้าวเหนียวห่อน
มันเป็นรี่อยู่นี่อ่ะหมูนี่ เดี๋ยวตัวโบเห็นเนาะ
ยังอีก
นี่แหละคือว่าแถม
แทน แทนแทน
เขาแถมพักแก้มลายนะพี่น้อง
เพื่อแก้มบ่เลย
พักแก้มแล้ว
วันนี้สมซีดงัวพี่น้อง
เออเบิ่ง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสมงัวดูเบิ่งสมงัวลองดู
นี่มันสม
พอว่าไงพี่น้องเบิ่งนี่เด้อ ใส่เนาะนี่ใส่เนาะ ฮู้ลายสั่นเลยเฮ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ยยังดีอยู่
เย้
ยังดีก็หมูยังดีก็หมู
หมูก็สิประมาณนี้พี่น้องหมูกับงัว
ยังมีใบอันนี้ห้อยได้ใบอย่างใบมังยมว่ะ
เขาแถมพักแก้ม
มายม
จับเลย เขาหอนเลยพี่น้อง
อ่า
เนี่ยเราหนึ่งไหมเนาะ
ตำหุงมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ตรวจ
เพชรเพชร
ตำหูหอน
มามาตำหมูฮ้อนๆเด้อ
มาเด้อ
อันนั้นบุกินว่ะเซรี่
ตอนน้องกัน
กิน
บุกินว่ะ
บ่บ่เชลีเชลีบ่อยาก
ตำหุงมันฮ้อนกับเพราเผ็ดๆพี่น้อง
บรรยากาศกับฝนตกอีกได้พี่น้องเลย
พอเลยนะผมบรรยากาศนะ
มามาเดี๋ยวมาตั้งกล้องแล้วเขากินน้ำกันเลย
เออ
มึงเข้ามาใช่เหรอ
โอเค
พันหนึ่งเลย มามามา
มามาเนี่ยนะ
เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีอีกเด้อ
สบายดีแหละ
เอ้ายังบ่ทันได้สบายดีเนาะ
สบายดีตัวสบายดีเนี่ย
มาอยู่มาอยู่นั่นไปแล้วเพราะมือช่องมืออยากติดตลกเลยพวก
นี่แน่นี่
ฟ้าตำหุ่น
ตั้ม จะไปขายตั้มไทยแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ตั้งมาใส่ประแดกกันตั้งนานบ่
แต่นี่ใส่
แต่เล่นไทยเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
อีเสือ
สบายดีละ
ตำบักหุ่งโย่
เขานอนเนาะ
อยู่ในวงการตลกก็ต้องคิดตลกไปนำหนึ่ง เจ้าอยู่ตั้งแต่จะโดนน่ะ บอจะบอก
สามปีแล้วมั้ง สี่สี่ห้าแล้วมั้งเนาะแต่
นั่นปะ
แต่ปีสองเนาะ
ก็เบื่อหน้าได้ปะ
เริ่มเลยนะดิ
ทำไมเดือนเบื่อหนาหมอคำซี
เอ้าพอพ่อแยกพ่อแยกกัน เอฟ ซี เขาก็ว่าเอออยากให้มากลับมาร่วมโตกันอีกนะ
อืม
มันเป็นอันนั้นเนาะ
ถึงแล้วนั่น
อืม พอกลับเมื่อเขาก็ว่าเออมีโอกาสได้เมื่อร่วมโตกันอีกเด้อหมู่หลายๆคน
ที่จริงอยู่น้ำกันลายตายนี่กับมวนกันเนาะ
มวนแล้วเพื่อน
คืนนี้ก็
ให้ออกก่อน คำแซงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่า
คำซี
บ่แม่นข่อย <laughs> หมดไปหลายเท่าไหร่ก็กับคำว่ากับสิบเอ็ดโมง
น้องแก้วครับ
แม่งแม่งแล้วนะบอกว่าสิบเอ็ดโมงบอเลยต่อให้อีกชั่วโมงหนึ่งเป็นสิบสองอุตส่าห์ต่อให้แล้วเด้
ต้องมองมา
สามโมงเกือบสี่โมงบอก
มาร้อน
สามโมงสองโมงนี่เนี่ยพ่อมาสามโมงยังนะ
ไม่ร้อน
ว้าวผมงามเลย
ด้วย
เดี๋ยวก็หลังแหวนเลยเนาะ โมยแหวน ฝนตกโมโหที่แบบเสียเลยมั้ย
มันตึ๊บเลย
คืนนั้นเด้ มันที่สลาฝนตกนั่นคักเด้
มันขึ้นไม่ได้บางส่วนกันนะ
ไปเล่นตลาดที่
ขึ้นไม่ได้บางส่วน
มันก็ลูกเนาะ
คักเลย
หนาว ตัวนั้นคือโกโก้ใหม่เด้
ร้องกันฝน
ฝนตกเลย
บ่ย่านบ่ย่านแอคชั่นแคมราบ่
คักก็ได้บรรยากาศมันเป็นแบบคล้ายๆหมอกควันเนาะ เออคักอยู่
ผักอะไร จะสูงสุดนะ ขึ้นไปในเหมือนกันเลยนะบอก
แต่มัน
บ้าอยากลองไปไปจุดสูงสุดนี่
แต่มันบ่ทนน้ำเน่านะต้องเสือกันพ้น
มัน มันเป็นสันมูดเดียวกันวะ ขึ้นทางเดียวกันบ่
แม่แม่ขึ้นไปเลย
มันยากอีกนิดหนึ่ง
ทางขึ้นไปเลย
ที่รู้จักขึ้นไปจนสุดเลยเลย
เขาต้องไปอะไรสนะเพราะว่า หลายคนก็ยังบ่ฮู้จ้ะ
อืมมาฮอดนี่แหละต้องอันนั้นอยู่แล้ว ต้องไปสุดอยู่แล้ว
เพราะว่ารถรถมันฮอดเลยบ่
แม่นฮอดเลย
ครับ
ไม่ก็ยังบ่ทันเคยไปจักเทื่อ
ทางนี้ได้เฮียจะมาไปอันดับมองโน้น ยิงลุ่มลุ่มลงเลย ข้าไปสมสมสินเลย
แซ่บบ่ผมไม่กินน้ำเลย
เตอรี่เพิ่นกินมาแล้ววะ
อืมบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอก
คิดกันมาจักเลย
อืม
ประเด็นคืนเนี่ย
โอ้บ่คิดจังได๋อันนี้ให้ดินมาเนาะ
กะละว่ายว่ายว่ายเลยเลย
เพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นอยากกินข้าวเปียกได้แค่นี้
มันงับแล้วก็แล้วเลยไอ้ลี่ยิ้มเปื่อยเลย
อืม งามประเดียวก็แล้วเมียเฮาสบาย
บาดเด็กนะก็บ่เย็น
คือบ่คือบ่คือเมียไอ้แสงเด้ เมียไอ้แสงนี่โอ้สุดยอด
สบายเนาะ
แม่น
คักเนาะ
คักอันน่ะคันว่าบ่ถือว่ามีลูกมีเมียก็ไปโลดสุดยอดอันนี้ เพิ่นก็ไปเด้
ไปอะไรไม่ได้ซื้อเนี่ย
ไม่
ไป
มันนี่ไม่ได้ซื้อ
พี่หอนาเมียพี่น้องเนาะ จะเป็นได้แขกมาพี่น้อง
อ๋อแขกอีกแล้ว คันอยู่จะสองเดือนก็ยังเป็นแขกอยู่บ่
แขกก็เก่ามาแล้ว
น้องนงโมคูสันซ่าเนาะมาเล่นน้ำเขากับ
ไปเที่ยว
พาไปเล็กๆน้อยๆนะ เมียก็บ่ได้ว่าดอก
เล็กๆน้อยๆสองสามโมง
บ่เมียเราบ่ได้ฮู้นำกับว่าอย่างนี้ก็แตกนี่อยู่แล้ว
เราบ่ได้เบิ่งคลิปอันนี้ดอก
นั่นล่ะบ่ดีแล้วซั่นน่ะเพราะว่า นัดตอนตอนบอกกับเมียกับอันน่ะตอนใดเก้าโมงครึ่งว่าสิบโมงว่ะ
ประมาณ สูงสุดก็สิบเอ็ดโมง
นี่นี่
เก่งเลย
น่ะ
เก่งเลยกินมาผิดกู โอ้โหมัน
เรื่องตัวหนึ่ง
มันกระเทียม
แต่บุญนะ
พันหนึ่งเด้อกระเทียมกับอะไร
พันหนึ่งครับ
พริก
ผมเผ็ดกระสดเลยเบิ้งใบอย่างเดียวกลุ่ม สบายพี่น้องเอ้ยไปกินอยู่นี่ เห็ดเอาเองเลยนะถึงเพื่อนตัวเอง
เฮ็ดเอาเองทุกอย่างแล้วก็ บ่ได้ล้างถ้วยนำ
ร้องหันประกาศใจดีพี่น้องเอ้ย
ตกลงว่ามีการล้างถ้วยแม่นบ่กินอยู่เฮือน เมียเราใจดีอยู่แล้วเนาะ
จักนาทีละ ตอนสองนาที
โอ้ หก
แล้วลมก็จะโดนนานๆหักได้หกนาทีดีกว่า
เออกินไปโลด
ป้าแต่เห็นจะบ่ ผมเห็นเลย
เฮ้ยเนาะ
ตาเจ้า
ตาผมเห็นแล้ว
อย่าตายยาก
เดี๋ยวได้ใส่แว่นมันจะบอก
เบิ้ลนะทำไม
เอาพริกดิบหันเอาเหรอเด้อลูก
เรียบร้อยแล้วมาเออ
กินโลดลูก
เมียก็
เอาพริกหานกินเบิดบ่
คันสิคันสิไล่ได้เบิดเบิดไปไล่พันเติบนะ
กินเบิดหันแม่บ่เอาเงินดอก ฉันกินมาหมดเดี๋ยวเสียอะไรเด้อ
อิ่มเหรอ
น้ำกระสั้นสีฟ้าอยู่ตลาด อันนั้นค่าน้ำประปายังบ่ลง ว่าเงินแม่สองแสนเห็นไหม
โอ้
เงินที่เจ้าร้ายแต่ละ
จังว่า รอบแรกบ่ ถ้าเบิ่งเดือนนี้แหละ
สองแสน
ลิ้นเบิดมือเลยท่านเนาะ
เอาเลยบอกห้าพันเนาะ
เอาเลยไหม
ยัง
หมดนี่อิ่มแล้ว แม่
เอา
อันนี้จะห้าพัน
เอาเอา
แต่หนาต้องได้สร้างสิบห้าพันไปละ สิบพันเท่าไหร่ตื่มตลอด เอาอย่างนี้บ่
เฮ้ย
อยากกินต้ม
เอาส้มสิ้นมาแน่เอาห่อหนึ่ง
ตัวป๊อก
เอาสิ้น
กินอย่าง
กินงวด
เอาหมูบ่มากอ่ะ
หมักเรือน งัวคนหมักงัวอะไรกว่า
แต่โมงมันก็ผสมกันเนาะ
เอาเลยอันนี้
เออ
อืม หัวแซ่บเนาะ อยู่นำกันทุกเดือนแล้วแม่นแชร์กันเลยว่ะทุกอย่าง ค่าไฟค่าหยังแชร์กัน
แยกกันเบิด
แต่ว่าเห็นอะนะค่าห้องก็แม่นอะนะจ่ายคนละเดือนใช่ป่ะ
แยกกัน
นะ แจกกันเดือน
แชร์กันทุกเดือนเลยว่ะ
เดี๋ยวไปใจเขาก่อนได้สองเดือน ถ้าใจเดือนสุดท้ายไปเลยไปเลย
ครับ ของฮ้อนเลย
มือเข่าคนตัวตัวพี่น้อง เราเริ่มเบิ่ง
นั่นไงเราซับอันนั้นเรา
ตั้งแต่มาอยู่นี่
ก็ม่วนแล้วเนาะ
ม่วนอยู่บ่
ที่จริงอยากใช้ชีวิตแบบนี้มาโดนแล้วเลย อยากใช้ชีวิตแบบอยู่ห้องแถวอยู่เป็นอ่า เป็นหอเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าฮอดยามมันก็บ่ได้อยู่จักเทื่อ แต่กี้บ่บ่ได้มีเงินอยู่เวียงเด้แล้วก็โอ้ยต้องได้อยู่หอแหละยิ่งบ่เคย
พอดีกินอยู่บ่สม
พอดี
ครับแซ่บแซ่บ
เอามามาเฮ็ดเรือนแล้วก็แล้วปั๊บอยู่ใกล้ๆทางนี้ เอาเมื่อกี้เป็นตอนเดียวอ่ะนี่ โอ้ฮ้อนๆอะไรก็ได้
เมี่ยงกับหอนด้วยเบิดพี่น้อง
เนาะ บรรยากาศก็ดีดี แต่มันไปเฮ็ดเวียกทางไกลนี่ที่นอนบ้านแล้วฝนตกนั่นนี่
เนาะ เปิดเพลงตายเอาละไทยเองครับเลย
เป็นหยังต้องตายอรไทยอ่ะ
บักเที่ยงมันตายแล้ว
งานเอาเผื่อกับจานเมื่ออันนี้เด้อ
เด้อเด้อเด้อ
ได้ไหม
กับจานกับ
สวยบ้านอยู่เลยกินแต่กระทิมเลย
เท่าหน้าว่าออกมาแล้วเด้อ ข้าเอากลับเอาจ่ายเอาบ่วงจ่ายนี่เลย
แค่ในล่างเลยนะจ๊ะ
บอกเลย
กินแต่กระต่ายหัว
งัวน้อยๆอยู่พี่กัน แบบเขาเจ้าก็มีขายเรื่อยๆอ่ะคือซื้อมันไม่ค่อยมีอ่ะ
งัวหน่อย
เออ
วะคือเราซื้อมานั่นเลย คือไอ้คือเราซื้อ
อยากเพื่อนจ้ะ
ขายขายอยู่แล้ว ลูกมันนะ
คือไปรอดเนาะ พักเลย
ตอนยังไม่แต่งกินมันไผก็กินดีขนาดเนาะพอแต่งกินแล้วไผก็เบิ่งหน้ากันอยู่
เที่ยวหัวบี้มันนะ
ยิ้มตั้งแต่อยู่อันนั้นห้องครัว
อืมกินตอนครัว ตอนเขาจะเฮ็ดลาบเป็นอย่างมานี่ ไม่อยากกิน ปิ้งปิ้งก็แล้วลาบก็แล้วไม่อยาก
ตอนนั้นอีมันจะตับดอนมา มันเลยได้ตับมันนะตับงัวตัวหนึ่งมันเลย ตอนกินตอนกลัว
บ่ต้องกลัว ขาโค้งเลย มูลค่าซ้ำ ที่ประตูรูลายรูลายรูลายแล้วเนาะตอนขัว
หักเลย
อืม
แล้วแพ้ใส่ตู้
นี่เนาะ เกียงเอื้อเตอร์
สองแสน
<laughs> เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดติดตามของเราทั้งสี่คนเด้อเดี๋ยวขึ้นทางหน้าซองนี่ให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
สบายดี